เอ้ยโอ้แบงค์นึกได้แล้ววันนั้นแบงค์ใช้ปืนนี่เนี่ยปืนเหมือนเมื่อวานนะที่พี่บอกปืนโบราณไอช่อนช่อน อือทำไมแม่นจังอะ
โดนวะโดน
โดนแต่ติดแน่พี่ ติดป่ะ
แบงค์ต้องซ้ำวะ
มามาโอ้โหพี่เอ้ย ไปเปลี่ยนกระบอกกันได้ป่ะ
อ่ะ <laughs> ได้
พี่จูงอ่ะพี่จูงอ่ะ
เออ
ถ่ายได้ป่ะ
เอ้ยหลุดเอ้ยไม่หลุดไม่หลุดเฮ้ยนิดเดียวแบงค์ จะขาดแล้ว
เอาพี่แบงค์ไปยิงจากนู่นมาเดี๋ยว
เออ จะขาดแล้ววะ ติดหนังท้องหน่อยเดียวเอง พี่เล็งนานไปหน่อย
พี่ยกให้มันอ่าเพราะว่าตรงเนี้ยแม่งมีมีกระชังอยู่
จะขาดแล้ว ติดหนังท้องหน่อยเดียว ยกสูงนี้สายบาดแน่
พี่พี่ใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยว เอองั้นแหละ เรียบร้อยถ้าเงี้ย โอ้ เล็งนานเลยพี่
เอาพี่เอาจุดตายครับเอาจุดตาย
โอ้โห ตายครับนี่ครับดูน้องแบงค์ซ้ำครับซ้ำเข้าซ้ำทะลุจากข้างหลังนะครับเข้านี่เลยครับ
เข้า จุด full stop เลย <laughs> จุดโฟกัสครับจุดโฟกัส
สุดยอด นี่ครับน้องน้องแบงค์ใช้ใช้วันนี้ใช้ตัวจับลอกนะครับ
นี่ครับใช้ตัวจับลอกครับวันนี้
นี่ตัวจับลอก
ผิวมากครับวันนี้
ยังไงครับปึ๊บ
เก็บเก็บสายเนียนแล้วเราทำให้เรายิงดีขึ้นเยอะเลยนะพี่ครับ
อ่าเนี่ยครับดูเอาเองนะครับนี่ผลงานเป็นอย่างเงี้ยครับ
ครับ
โป๊ะโป๊ะเลยไปครับเดี๋ยวมาดูกันต่อครับ
ครับ
อีกยาวไกลครับอ่า
ลุย เผาเลยครับ
เดี๋ยวเผาพี่เอเผานะวันนี้เออ
วันนี้ เย็นนี้เรา meeting นะครับเดี๋ยวเราเผากินครับผม
อ่าครับ ลุยครับเอาพี่เอมาไวๆเลย
ครับพี่เอมาไวๆครับหวานเจี๊ยบ
<laughs> ครับไปครับบุกครับ
ครับ แฮกแฮกมันอยู่หนึ่งในสิบบนนะ
อืมพี่ว่านี้ใส่ดี อุ้ย โดนปะโดนโดน
ใหญ่ครับใหญ่
อุ้ยใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย ได้คลิปได้คลิป
ใหญ่ด้วยติดด้วยครับพี่
เอาติดเหรอ ซ้ำป่ะ
พี่ดูตัวพี่ดูตัว
โอ้ใหญ่ใหญ่ซ้ำป่ะ
ไม่ไม่ไม่น่าจะไม่น่าจะหลุดอะพี่เพราะว่าต้องซ้ำครับ
โดนแล้ววะ
เฮ้ยหลุดอะพี่
โดนเหรอ หลุดป่ะ
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
โอ้โห ลูดมาเลย
สายใครอะพี่
สายแบงค์อะ
สายแบงค์ไม่มาเหรอ
สายพี่ติดละ โอ้โหใช้สวยครับ สายกับโลครับดูครับนี่
สายสวยครับสายสวย
น้องแบงค์นะครับ มือฉมังแห่งกลุ่มเลยครับเนี่ย
<laughs>
มือหนึ่งเลยแหละ
เอา
นี่ครับ
หวานเจี๊ยบ
นี่ครับใช้แบงค์แบงค์ใช้อะไรครับเนี่ยเก็บไว้ขนาดนี้ครับ
นี่ครับใช้
ตัวจับลอกใช่ไหมครับ
ตัวจับลอกครับตัวจับลอกครับ
นี่ครับ ใช้ตัวจับลอกนะครับหมุนปุ๊บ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 เนี่ยครับมา
ยิงดีครับผิวมากครับอันนี้
ตัว อ่า ช่างแบงค์ทำเองนะครับวันนี้ตัวจับลอก
ครับฝากด้วยครับ
พัฒนามาถึงขีดสุดเลยครับเนี่ย
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อนะครับหวานเจี๊ยบ ตัวใหญ่โอ้ยไอตัวซ้ายใหญ่ ตัวซ้ายใหญ่กว่าพี่ ตัวนี้ก็ใหญ่ผมเนี่ย โอ้ได้ช็อตเลย เออ ได้ช็อตใช้ได้ใช้สวยพี่เด่นโชว์นะครับอ่า อ่าแรมเลยอ่า <laughs> เรียบร้อยได้ได้ช็อตเลย สวยงามเลย ตัวครับ ช้อนสองครับ นี่ครับช้อนสอง ช้อนสอง เดี๋ยวไปลุยต่อครับ เอาดิ เรียบร้อยตาย แม่นครับ นี่ครับโอ้โห ใครสวยครับ นี่ ตัวจับลอกครับดูครับหมุนเฮ้ยลองแบงค์หมุนเติบเติบนี่ครับยังไงล่ะเฮ้ยไหวไหมครับไม่หวานเจี๊ยบเฮ้ย เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย ได้คลิปเลยอ่ะ
เนี่ยพอร่นยางมามันนี่พี่ ยางที่แม่งยิงไกลมา
อ๋อ
พอปรับยางหย่อนอ่ะมันตรงไหน
พอดีเลยใช่ไหม พอล้นล้นยางมาพอดีเลย
เฮ้ย
<laughs>
โอ้โหพี่
ฮะ มันดัน
เล็งดีๆเป็นโดน
เหมือนใหญ่
โอ้โหเล็งให้เข้ามือ
<laughs> ปลาเค็มปลาเค็ม
เลยแม่นจังอ่ะ
ฮะ
ม้วนก็เร็วยิงก็แม่นอย่างนี้พอแล้ว
<laughs> เก็บปลาไว
อย่างนี้ไม่ยิงด้วยแล้ว
เอ้ยจะไปแม่นเท่าน้องแบงค์ได้ไงอ่ะ
ตัวพี่ไหน พี่มากลับมาเดี๋ยวเดี๋ยวมาทำอะไรกินกัน
นี่นะครับ
พี่ไอซ์เอาเอาชะโดนมามาด้วยเดี๋ยว
ชะโดกับปลาบึก
ชะโดปลาบึก
มาลวกจิ้ม
พี่ไอซ์อยู่เนี่ยอยู่อยู่ด้วยกันอยู่ มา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 
ได้หม้อใหญ่ๆพอดี
ไม่ไม่พี่ก็กลับมาเลย โอ้ยกลับมาเลยมันเรา
พี่เด่น
เฮ้ยพี่
ฮะ มันมาข้างหน้าไง
เอารถมาจอดใกล้ๆเลยนะรถมาจอดใกล้ๆเลย
<laughs> มันมาข้างหน้ามาไหวอ่ะ
เดี๋ยวยกยกย้ายยิงเลยนะ
<laughs>
จัดไปเลยเห็นเอาเลย เอารถเข้ามาใกล้ๆอ่ะเปิดรางรอเลย
เข้ามือแล้วเดี๋ยวเข้ามือแล้ว
เข้ามือแล้ว ไม่ยิงหลายวัน นะครับ
น้ำมันยังนั่นอยู่แบงค์น้ำมันยังแรงอยู่
พี่พออยู่ในหัวน้ำมันจะวนเลยนะ เฮ้ยมองเห็นเลย
พี่เด่น
เอาเลยไอ้เอาเลยเลยเลย
อ่า ใช่ใช่ใช่ที่บ้านไฟไหม้อะ ครับครับครับ
มีตัวใหญ่ด้วยนะ
พี่แบงค์เห็นตัวใหญ่กว่าตะกี้นี้
ใช่ใช่ป่ะตัวใหญ่ไปนู่นแล้ว
นู่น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 ทางทางนู้นน่ะ ก่อไม้น่ะตัวใหญ่ โอ้โห
<laughs> ไซส์น่ารักถือขวดนมมาด้วย
เนี่ยไซส์เนี้ยแบงค์แล่แต่เนื้อพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวแบงค์ไปทอดให้กิน
อ่า
แบงค์แล่มา
อ๋อและและเนื้อ
ช่วยเปล่า ไปนั่งเล่นหน้าบ้านได้หน้า
ทำเหมือนแดดเดียวใช่ป่ะ
ใช่พี่แต่แต่คือหมักหมักเกลือเฉยแล้วก็ ทอดอ่ะพี่ราดแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มไก่อะไรเงี้ยครับ
อ๋ออร่อยดีทั้งนั้นน่ะ
เด็ดเด็ด ใช่แล่แต่เนื้อพี่
นี่ครับ ไซส์ก็ประมาณนี้ครับ ตะบึมปลาเค็มฮะ นะครับไปลุยต่อ
ขอปลาหนีเข้าไปในรู โอ้ตาย
<laughs>
โอ้ย ไอ้โอ้โห
ไอ้เหี้ยนึกว่าตัวใหญ่อยู่ในน้ำเหมือนตัวใหญ่เลยว่ะ
ทำไมแม่นจังล่ะพี่
โอ้โหเพิ่งเพิ่งจะแม่นน่ะ ไม่ได้จับปืนมาหลายวันแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยตัวโคตรเล็กเลย
โอ้ทำไมทำไมพี่แบบ ยิงไปจังอ่ะ ของบางนะยิงโดนยิงแบบแล่ปลา
<laughs> ยิงแบบได้ปะ นี่นะครับเออ น้องแบงค์พามาทัวร์ครับ นี่ <laughs> นี่อยู่กับพวก อยู่กับพวกพี่มาทันเตือน
เนี่ยดูดูในดูในถังดูในถัง
เออเดี๋ยวไปดูในถังฮะในถังใหญ่
แบงค์ผูกเบ็ดอยู่พี่
พี่ไปดูแหล่งมาแล้วนะ
แบงค์นั่งผูกเบ็ดอยู่
ไปดูแหล่งมาแล้วเพียบเลยว่ะเป็นนา
ปลาไหลในช่วงนี้น้ำแห้งอะดี
โอ้โห
เฮ้ย <laughs> อะ
ไปดีกว่าเรา
<laughs> มันมาลึกพี่ <laughs> มันไวอ่ะ
ขนาดมาลึกมีกลางตัวเลย
เอาไว้ก่อนไซส์นี้ก็ยังดีพี่นี่ไซส์นี้ครับนี่
อันนี้โอเค
ไซส์นี้ยังยังพอได้นะผ่าน ได้เค็มหน่อย
แม่นจังอ่ะพี่
แม่นหน่อย <laughs> ปืนใครก็ไม่รู้โคตรแม่นเลย ช่างอะไรนะช่างบอยช่างบอยคอยนานใช่ไหม ลำนี้
ศูนย์ช่างออฟเอนดี้ฮะ
นะครับ เดี๋ยวไปดูไปดูปลาพี่เด่นกับปลาน้องแบงค์นะครับนี่ เดี๋ยวพาดู
ปลาเกลือพี่ปลาเกลือ
นี่ของพี่เด่นตัวใหญ่โอ้โห
เอาออกมาพี่เอาออกมาดู
นี่ครับบิ๊กบิ๊กนั้นเลยอ่ะของของพี่เด่น นี่ครับโอ้โห ของพี่เด่นคัดไซส์อ่ะ
พี่เด่นคัดซ้ายครับพี่เด่นคัดซ้าย
ดูดิโอ้ย ไซส์โล โอ้โหโลกว่าเนี่ยโลเป็นโล
ดู
ไซส์ใหญ่ครับไปดูของของน้องแบงค์ครับ ของน้องแบงค์
ปลาเกลือพี่ปลาเกลือ
ของน้องแบงค์น่าจะเพียบนี่ครับโอ้โห
มาที่หลังพี่มาที่หลัง
น้องแบงค์เหมือนเดิมครับ นี่ครับเพียบครับ ครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับไอ้ พี่เด่นนะครับนี่ไป
แต่ของผมมันไม่ต้องมายืนจ้องแบบพี่ไงเมื่อเช้าอ่ะ
โอ้มีตัวใหญ่ด้วยนู่นไง นะริมบ้านใต้บ้าน
ใช่ใช่ตัวเล็กเล็กเล็กแบบนี้เมื่อกี้แหละ พี่ลองดูดีๆดิตัวใหญ่ เมื่อกี้เมื่อกี้ตัวเบลอเลยใหญ่กว่าที่ทีมงานขึ้นมาอีก นะช่วงข้างเสาอะพี่น่ะ
อ่าลงมาแล้ว
เห็นปะ
เห็นแล้วลงแล้ว
มันจะอยู่ในกลุ่มกลุ่มไก่กลุ่มนั้นแหละกลุ่มเดียวกันเลย จะมีตัวหนึ่งอ่ะขาวเลยพี่
นี่ครับ ลุยต่อครับ เมื่อกี้โทรหาแบงค์แบงค์บอกอยู่นู่น โอ้สายใหญ่ เบลเลอร์ ผมได้ตัวไหนนี่เอง ตัวแค่เนี้ย ตัวไม่ใหญ่
ครับ ครับวันนี้มารีวิวตัวจับรอกตัวนี้ครับ ก็ ที่ถามกันมาเยอะนะล็อตล็อตแรกเรามาแล้วครับ ก็คือมีไม่เยอะนะครับล็อตแรก มีประมาณ ไม่ถึงไม่ถึงยี่สิบตัวครับ เนาะใครที่สนใจก็ติดตามที่ช่องบาดาลสะเทือนได้เลยนะครับ
ตัวจับลอกนะมันอย่าเกินนะ เร็วขนาดเนาะชุดเต็มมันนะ
อ่า ผลงานก็มีดูใน YouTube ดูดูใน
เกินเกิน
อ่าดูใน
กลุ่มได้นะครับ
TikTok ใน YouTube ได้ครับผลงานเนาะ
อ่าติ๊ก
TikTok บาดาลเทือนนะ
TikTok ของพี่เอ TikTok อะไรนะครับ
นายเอะบาดาลเทือนนะนะ
อ่า
อ่าแล้ว TikTok ของน้องแบงค์นะครับ
เขาไปกดหัวใจเลยนะ
ช่างแบงค์บาดาลสะเทือนครับผม
อ่านี่นะครับโอเค
เนาะ ถ้าอยากให้รีวิวอะไรก็ก็ทักทายมาได้ครับ
โอเค
ครับ
ครับงั้นสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค
เอาไม่ได้บอกของพี่ไอ้อะ ช่องพี่ไอ้
ไม่เป็นไร